เฮ้ยเอากลางลมมาอีกเนี่ยจังหน่อย ฝนก็ตกพอฝน พี่น้องเอ้ย มายามรอบน้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม ยามรอบ ครับพอๆกันคือเก่านะครับสำหรับมื้อนี้ ของเก่าเวลาเดิมฝนกระตกฟ้ากระห้อง เป็นฟ้าๆเป็นไดไม่ ถือปลาปลาสกางใหญ่แล้วลบไปอีกโอ้ฝนตก หน้ากล่องกระมั่วนะพี่น้อง โอ้เบิ่งเบิ่งเช็ดหน้ากล่องกันหน่อยนึง โอ้ เออ
กลางกลางกลาง
ปลาสกาง ถ้าน้ำขึ้นนั่นไข่แน่จังหน่อย โอ้คนนี้ต่อยก็ยามเบ็ดอยู่ผม หางบ่ได้จุ่มลงน้ำบ่หางจุ่มลงน้ำไว้
นั่งดีๆเลย
อ่ะ หัว
ย่างมากก็ย่างไปเลย
เออ โอ้ตกใหญ่เลย โอ้ บ่ได้ย่างดอกโยขึ้นซื่อๆ เบิ่ง ถือปลาดุก ดุกกับปลาสกาง
ปลาดุกเน่า
ฝนกระตกก็เลยจะถ่ายทำอย่างแน่จังหน่อยได้พี่น้องเลย แต่อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับ ช่วงฝนตก ยามหลอบ ว่าสิมันคือ คู่มืออยู่บ่ แต่ส่วนมากกับมือมันมือบ่มันหั่นละตามจังหวะคือกัน แต่มือได้ โชคดีกับมันก็ได้แน่ ครับ แต่ว่าถ้ายามมานี่ใส่มานี่ ที่ปลาที่บ่ค่อยผาดก็คือปลา ปลาสกางหรือปลากวงบ่ ส่วนมากเพิ่นจะเขาดีนะเพราะว่าเฮาบ่ใส่นอกนะ ใส่ไกลๆฟังเอา มา ป่ามาห้องเถอะล่ะ อ่าใจเย็นนะลูกพี่อยู่ข้างบนเลย <laughs> ให้ยามยามรอบแล้วก่อน เสียเวลาบ่นานดอกยามรอบ มันดีก็ยามเบ็ดอย่างหนึ่งมันบ่อยากเสียบเหยื่อเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วปลาตะกางบ่ ปลาตะกางบ่ อืมปลาตะกางมือนี้หลังนี่สามตัว นี่พี่ดอก อืม ส่วนมากปลาสกางหรือปลากวางนั่นแหละ อาศัยรุ่นแต่ปลาซุ่มนี้เป็นหลัก แต่ว่า ปลาเพียปีนี้ยังบ่เห็นเด้อ ปลาเพียนี่ยังบ่เห็นเอ้าหลุดออกเลย ตาด่างห่าง ปลาเพียยังบ่เห็นปีนี้ ปลาเพียส่วนมากมันจะเป็นเดือนเก่าเดือนสิบผลแล้ว จังรุ่นกันย่ามพุ่นอีกแล้ว ปีกายนี่ก็ได้อยู่นี่แล้วปลาเพีย ของเก่านี่ ไป ไปแล้วสองหลัง ครับพี่น้อง ฝนกระตกก็ฝน สิลำบากแน่จังหน่อย เพราะว่ามันฝนตก ออกจากร่มบ่ได้อยู่ในร่ม <laughs> ไปจะไปเบิ่งหลังลมพี่น้อง หลังนี่สองหลังกับพ่อได้ได้จังตัวสามสี่ตัวเนาะ โอ้ พายลองลงมา เดินเลือกขึ้นมา ยามแต่ละหลัง โอ้เม็ดเนื้อลอยก็ยังข่างโขกอยู่ก็มีแต่ว่าน้ำเริ่มขึ้นมาอีกเลยจาก น้ำขึ้นเร็วๆอาทิตย์ก่อน พอฝนเบิดกับ น้ำก็บก พอมีฝนเริ่มพายุเข้ามาอีกเนี่ยก็น้ำเริ่มตึงขึ้นมาอีกแล้ว สองมือแล้วขึ้นแต่ว่าอันยังบ่ขึ้นไวปานใด แต่ก็บ่แน่ถ้าพายุเข้าเรื่อยๆแบบนี้ มีโอกาสขึ้นเร็วอีกคือเก่าพี่น้อง อืมหอดแล้วลังนี่แหละโป ใส่โปจังซี่นะถิ่มปล่อยลงในน้ำไว้ แต่เราจะมาดึง แต่สิย้ำมือละเทือ อ้าว ยามเนี่ยพอใจต่อยสาวยังอ่ะ ยามหลอบอยู่บ่พอใจต่อยก็ได้ <laughs> เครื่องเราลำหน่อยเราบ่ได้ใส่เครื่องเจิดอยู่ขึ้นแล้วนี่เครื่องเราก็ได้ <laughs> โทษ เครื่องแล้วมันเบาเด้ เซินอยู่ โอ้เราใส่ อืม อืม สงสัยที่สุดหลังนี่คือมันบ่อันนั้นเอาไปทิมเขาหันไปยังหน่อยหันป้าหญ้าเล่าหันไปยังวะ ไปตั้งถือกว่าเครื่องนี่เอาเขาหญ้าเล่าไปยังหน่อยลองมึงจักเทื่อหนึ่ง นี่ เพราะว่าในหันไปใส่เบ็ดหันมันผืนมันหาบดี ทิมลงหันมันลงสีลงหอดผืนดินดีคือว่าของปลาหญ้าเล่า เออ ไปได้พอจะต่อยได้อยู่บ่ ผ่านไปแล้วสามหลัง นะถ้าหล่นอีก หล่นอีกหลังสุดท้ายมีอยู่สี่หลังพี่น้อง ฝนก็ยังตกตลอดอยู่ โอ้เหือพญสมนี่มักเว้ย อุ่นใจแล้วเหือเรายามเป็นลมเป็นฟอง มันเบามันฝูงใหม่หาแผ่นเด้ แผนก ยามก็ถึง ลมถึงหนาวฝนก็พอตกก็ฝนเนาะ อ่ะถ้าเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง
มันขึ้นไวเติบอยู่เด้อน่ะ
น้ำมื้อนี้สิไวๆบ่ แต่ว่ากกลักบ่ทันได้ย้ายจักเทื่อแม่นบ่แต่เมื่อคืนนี่ กกลักโตถ่ายก็บ่ปานใด กกลักที่ผูกใส่เครื่องแต่ว่าถ้าพายุเข้าขึ้นจังซี่นี่อีก สองสาม มื้อนี่ก็มีโอกาสแล่นเร็วๆคือเก่าแล้ว อ่ะหลังที่สี่พี่น้องเป็นจังได ฝ่ากระห้องว่าฝ่าอดซะ ยามแล้วก่อน ฝ่าฝนเลยก็ได้ บ่ปล่อยสายมันลงอีกบ่โป สายโปจองบ่จังเนาะ เดี๋ยวเด้อ โอ้หลังนี้ก็บ่ถือทิมเข้าปลาอีกนะมันเป็นจังได หรือมันโปมองจองจองไหวบ่ มื้อนั้นเพิ่นคือถือตัวบางใหญ่เด้ปลาสกลางมื้อนะ เสียงยังกงโอ้ เฮ้อหางนกบ่หาอยู่หั่น โอ้ เนี่ยเบิ่งว่ามันหางต่อเห็นบ่
โอ้
เออ
เจ้ากระถ่วงเพิ่นเด้อ
บ่ เนี่ยมึงมันหางใหญ่ดี เห็นหางนกเนี่ยพี่น้อง โอ้ อยู่เทิงกกไม้ บ่เห็นดอกเนาะ อยู่ยอดกกไม้หางนก หางบักใหญ่หางนกกระจอกกระจาบบ่
จ้า
หางนกกระจาบ มันเก่งนั่นแหละ มันเฮ็ดปากเขาอยู่ทั้งลุมแต่ว่ามันกันฝนมันได้ดี
น้องปัน
หรือมองสู้ไหวบ่ ทีแรกมองเปิ้เขาจู้จู้ฟังอย่างทีละ อ่ะเรือมองสุดโตสุดท้ายบัดนี้ <laughs> ยามหลอบผ่านไปแล้ว หลอบสี่หลังถืออยู่สามหลัง ห่วยถือสองหลังอีกสองหลังบ่ถือ สองหลังลุมบ่ถือ สองหลังลุมนี่ใส่นอกนะใส่หมองน้ำที่ไหลๆอาศัยว่าใส่หาปลาเครื่องปลาเพีย แต่ยังบ่ทันได้ฟุกถือ อ่าจากมือแหละจะเป็นวันของเรา มองปลาเครื่องปลาเพีย แต่ต้นสองหลังแรกครับมันใส่อยู่ตื้นๆอาศัยหาปลาเก็ดนะปลาเลาะฝั่งก็เลยถือดีเนี่ยมองยังทันได้เห็นอยู่ ผ่านไปเลย หลายมือเลย ตูดเงามันบาดในตูดเงามันไปจูฟังเลยโหลดบาดนี้ ปลามันเลาะฟังน้ำขึ้น อ่ะจบภารกิจ ฝนกระตกฝน กลับออกเมื่อก่อน เดี๋ยวจักหลายเลย เก็บใส่เนาะ ถือเอาบ่ พอได้ปิ่งได้จีแต่ละมือพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะขึ้นเมื่อก่อนครับมานี่ ห่านฝ่าห้องอีกเลย ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบาวรัดก็ขอ อ่า ปิดคลิปตรงนี้นะครับ ทางขึ้นเมื่อคือเก่าเลยครับหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ออกเมื่อแล้วครับพี่น้อง เอ๊ะจังที่เก็บเอาปลา